สัสลักให้มาซิก้า สุภชัยโอ้โหแล้วดูครับมากันเป็นทอด
อื้อหือ
อายุมาซิก้ามองตรงกลางแม่งไม่เปิดแล้วก็จอดมาลูกนี้ เกือบไม่เข้าใจครับจังหวะของประวีณวัฒน์กับขวัญชัยครับ
อื้อหือ
ยังดีว่าประวีณวัฒน์มงออกหลังไปก่อนแต่มุมโดยรัตนากรครับ โยนมาเสาแรกได้โขกด้วยเอาบอลแล้วก็เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ครับพันษาเหมวิบูลย์
อืม
จังหวะขวัญชัยเนี่ยเซฟลูกมงของโบลิงกี้นะครับรับหลุดครับโดนพันษาชาร์จจ่อๆตรงนั้นนี่น่าจะไม่ถึงห้าหลาครับ
โอ้โห นาทีที่ สิบสาม เท่านั้นเองครับเจ้าบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำครับจาก เซนเตอร์ฮาล์ฟครับขึ้นมายิงครับพรรษาเหมวิบูลย์ครับ นำเร็วอีกแล้วนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดูครับลูกเตะมุมแล้วมาหม่งมาลูกนี้เป็นบูริกี้ครับที่หม่งเช็ดเข้ามาในกรอบเขตโทษพยายามที่จะปัดแล้วนะครับ ขวัญชัยเนี่ยครับแต่ว่าลูกนี้ปัดมาเข้าทางเลยครับพรรษายืนตรงนั้นพอดีเลยครับ แปะด้วยเท้าซ้ายเข้าไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่สิบสามครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำพีทีประจวบ เอฟซีครับ
และนี่เป็นประตูแรกในซีซั่นนี้ของพันษาเหมวิบูลย์ด้วยนะครับ ลูกนี้ถือว่าก็ ค่อนข้างจะง่ายครับยืนได้แต่ว่าถูกจุดถูกตำแหน่งพอดีครับขวัญชัยปัดออกมาตรงนั้นก็แตะด้วยเท้าซ้ายโล่งๆครับ
โอ้โห และนี่ก็เป็นประตูที่สิบเอ็ดที่พีทีประจวบเสียในช่วง